เคยลิ้มรส ความผูกพันเธอและฉัน รวมฝัน
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็มีหูฟังจากค่าย CM Storm อีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำให้ดูกันนะครับ ก็เป็นเจ้า CM Storm Sirus S นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว S เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ส่วนที่ต่างออกไปเนี่ยก็คือจะเป็นการตัดเจ้าตัว Sound Controller หรือว่า Sound ที่ไอตัวตัวที่เป็น Sound Card ในตัวครับแล้วก็เป็นรีโมทที่เป็นตัวกลมๆนะครับผมสำหรับตัวนั้นเนี่ยจะเป็น CM Storm Sirus นั่นคือพี่พี่บ้านเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นรูปร่างของหูฟังให้ดูแล้วก็ เขียนไว้ว่าเป็น True ห้าจุดหนึ่ง Surround Gaming นะครับผมก็คือเป็น ห้าจุดหนึ่ง แท้ๆนั่นเองนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นการบอกสเปคคร่าวๆไว้นะครับผมก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ bundle มานะครับเป็นแบบว่า มี หูฟังจะมีทั้งหมดสี่ speaker นะครับผมแล้วก็มีรีโมท แล้วก็มี ear cup ให้เปลี่ยนนะครับผมซึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งคือเป็นหนัง นะครับก็สเปคคร่าวๆของในส่วนของหูฟังเนี่ยคือ สิบถึงหนึ่งเอ่อสิบถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับผมถือว่าเป็นย่านที่ค่อนข้างกว้างทีเดียว แล้วก็ ไปในทาง เบสเนี่ยค่อนข้างลึกเพราะว่าลงมาถึงสิบนะครับผมแล้วก็ไมค์เนี่ยร้อยถึง หนึ่งหมื่น เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผม ด้านหลังก็ไม่มีอะไร มาดูตัวจริงของเจ้า Sirus S ตัวนี้เลยดีกว่านะครับ ก็ด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ชัดเจนนะครับว่าเป็น CM Storm แล้วก็มีไฟนะครับผมไฟนี้มาจาก ยู เอส บี ยู เอส บี ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟที่เลี้ยงตัว Subwoofer แล้วก็ เลี้ยงไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ไมค์ไมค์เนี่ยพอเราดึงลงมาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับพอเราพับขึ้นไปเนี่ย แบบนี้ก็จะเป็นการมิวมิวไมค์นั่นเองนะครับ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นการปรับความสูงระดับของการใช้งานตามตามขนาดของศีรษะแต่ละคนนะครับ ปรับได้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ โอเคด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นโลโก้แล้วก็ เหมือนกันตามปกติ แล้วก็ในส่วนของ ear cup เนี่ย ear cup เนี่ยจะเป็นผ้า เป็นผ้าแบบตะข่ายนะครับผมก็คือใส่ค่อนข้างสบายทีเดียว นิ่มมากนะครับนิ่มมาก แล้วก็ดู อ่า ดูในส่วนของสี่ speaker ที่เขาบอกมานะครับก็คือเป็น เป็น center นะครับเป็น front แล้วก็ rear แล้วก็ subwoofer นะครับผม เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแกะให้ดูด้านในกันเลยดีกว่า นี่ครับนี่คือ ขุมพลังที่สามารถที่จะขับเสียงระดับ ห้าจุดหนึ่ง แท้ๆออกมาให้เราได้ฟังกัน แบบแยกทิศทางได้ดีทีเดียวนะครับผม นี่ครับอุ้ย ประมาณนี้ ด้านในก็เป็นไฟ แอล อี ดี โอเค ใส่กลับใส่กลับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ประกอบร่างกลับคืนตามปกติแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวเราลองไปฟัง ซุ้มเสียงของไมโครโฟนตัวนี้กันเลยดีกว่าว่าจะฟังได้ชัดเพียงใดนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ test ไมค์ของ CM Storm Sirus S นะครับผมซึ่งผมก็ใช้งานกับ Soundcard on Board ของบอร์ด ASRock นะครับผมก็คือ ก่อนอื่นเนี่ยเราเสียบปุ๊บเข้าไปที่ Soundcard on Board เนี่ยเราเข้ามาที่ Sound อ่า Control Panel แล้วก็ Sound นะครับผมเปิดมาจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ Windows เจ็ด แล้วก็กดเลือกที่ driver ที่เราใช้คือ Realtek High Definition Audio นะครับซึ่งเป็น chip chip chipset on board ของ ASRock ตัวนี้นะครับผม ก็เข้าไปที่ config ก่อนเลยครับเลือกให้เป็น ห้าจุดหนึ่ง Surround ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เสียงออกมาเป็น ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ทดสอบด้วยการกด Channel ต่างๆนะครับผมนี่คือซ้ายหน้านะครับซ้ายหลัง ออกครบก็ จะเป็นจุดที่บอกว่าเราเสียบครบถูกต้องตามแจ็คที่บอกสีไปนะครับผม แล้วก็ next นะคือทุกอย่างจะถูกเซตมาแล้วถ้าเกิดเราติ๊ก ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ test ไมค์ ที่ท่านฟังอยู่เนี่ยก็คือเสียงไมค์ของ Sirus S นั่นเองนะครับผมคือ setting ของผมเนี่ยก็คือ ไม่มีอะไรมากครับคือดันดันดันสุดหมดนะครับผมก็คือ boost ไว้ที่ สามสิบ เดซิเบลนะครับแล้วก็ไมโครโฟน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Enhancement นี่คือ disable หมดนะครับ โอเคไม่มีอะไรมากประมาณนี้ก็คิดว่า เสียงของ Sirus S เนี่ยน่าจะเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะฟังได้ชัดเลยทีเดียวนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นต่อไปนะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้ครับก็จะเป็นการสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับว่า CM Storm Sirus S ตัวนี้เนี่ยก็จากที่ผมได้ลองอยู่กับมันมาสักพักใหญ่ๆนะครับก็ฟังเพลงดูหนังเล่นเกมไปโดยแบบใช้งานกับมันอยู่กับมันไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่า เป็นตัวที่เล่นเกมได้ดีมากนะครับเพราะว่า ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยเหมาะกับการดูหนังเล่นเกมอยู่แล้วซึ่งการแยกแยะเสียงทิศทางเสียงเนี่ย ถือว่าทำมาได้ดีมากทีเดียว โดยการที่ผม test เนี่ยเป็นการ test กับ sound card onboard ธรรมดาธรรมดานะครับก็เป็นตัว เรียกได้ว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะครบไม่ว่าจะเป็นต่ำคือหูฟัง Sirus S เนี่ยจะเด่นไปทางเสียงต่ำหรือว่าเสียงเบสนั่นเองนะครับก็คือกลางกับแหลมเนี่ยจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ยิ่งถ้าเอาไปฟังเพลงเนี่ยรู้สึกว่าก็พอฟังแบบไปวัดไปวาได้ฟังแบบสนุกสนุกนะครับแต่ว่าถ้าจริงจังมากไปเนี่ยผมว่าตัวนี้ไม่น่าจะเหมาะกับฟังเพลงมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีอ่าอย่าง sound card ของ Creative ที่เป็น X-Fi หรือว่า Audigy ทั่วๆไปเนี่ยผมคิดว่าเสียงที่ได้เนี่ยน่าจะดีขึ้นอีกหลายเท่านะครับคือสามารถที่จะรีดพลังของเจ้า CM Storm Sirus S ตัวนี้ออกมาได้อีกเยอะนะครับผม ยังไงผมคิดว่าถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยใครมี sound card อยู่แล้วก็น่าจะเหมาะ ยังไงก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้าน gaming gear ชั้นนำทั่วๆไปนะครับผมยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
พันเธอและฉัน รวมฝันในยามค่ำคืน จึงรู้รส ของความกล้ำกลืนใจจำฝืนยามค่ำคืนไม่มี เธอ
รสชาติของจันทร์ในยามค่ำคืนกลิ่นหอมของวันที่ฉันและเธอยืนใต้แสงจันทร์ในคืนวันที่ฉันได้ชื่นชมคืนที่เธอข้างกายทำจิตใจฉันรื่นรมรสชาติของจันทร์ในยามค่ำคืนกลิ่นหอมของวันที่ฉันและเธอยืนใต้แสงจันทร์ในคืนวันที่ฉันได้ชื่นชมคืนที่เธอข้างกายทำจิตใจฉันรื่นรม
หากข่าวหากคราวไม่มีได้แต่นึกได้แต่คิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคก่อนยุคพระเวสสันดรก่อนนี้นึกที่ไรแล้วใจอ่อนทั้งเคียงบ่าเคียงไหลเคยกินเคยนอนเคยกอดเคยขับรถไปจอดถ้าซื้อทองหยิบซื้อทองหยอดถ้าฝอยทอง
เคยลึกซึ้ง และห่วงใย นานแค่ไหน ไม่ลืมเลือน